เอาดิ
ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับจีน่าในรายการหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนอ๊ะหมอนมาทันใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณแอลที่มาจากรายการ React Hardcore Act Hardcore by คนจอรอค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ แม่
ขอหมอนให้คุณแอลด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องถามคุณสาก่อนเลยนะคะ ว่ามีเรื่องหลอนอะไรที่จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมีแบบเรื่องหลอนๆแต่เป็นเรื่องสั้นๆค่ะ เป็นเรื่องที่เราเจอสมัยยังวัยละอ่อนวัยอ้อวัยสาววัยสาวอยู่ <laughs> ช่วงประมาณสิบหกสิบเจ็ดอะแม่เออ
อืมวัยรุ่นอ่ะเนาะอืม
ใช่วัยรุ่นอืม เริ่มเลยมะ
อืม
เออ เริ่มเลย <laughs> พิธีกร พิธีกรไม่ทำงานรายการนี้ถ้ายอดวิวขึ้นนะคะ ไม่ใช่เพราะใคร
ขำ
เพราะดิฉันเองนะคะ
ขำ
ชื่อเรื่องแสงไฟอะไรเอ่ย
ค่ะ
เออ
อ่ามา
โอเคค่ะ
อืม
ก็คืออ่าเมื่อตอนที่ย้อนกลับไปช่วงที่อายุประมาณสิบหกน่าจะประมาณเอ่อมสี่ได้
อ่าวัยรุ่นอ่ะเนาะ
คือเราเป็นคนชอบสังสรรค์นะคะ ชอบเที่ยวและนั่นเป็นช่วงวันหยุดเนาะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนแบบไปเที่ยวไปดื่ม
อืม
ซึ่งระยะทางที่เราไปดื่มเนี่ยเป็นบ้านเพื่อน ก็คือไกลจากบ้านเรา ก็ถ้าตีเป็นประมาณสักห้ากิโลนี่ถือว่าไกลไหมคะ
ก็ใช้ได้นะห้ากิโลแบบบ้านนอกอะเนาะ
เออ ประมาณห้า เออ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วคือตอนที่เรากลับเนี่ยเป็น เป็น เป็นช่วงประมาณตีสอง ขออนุญาตเท้าความอย่างนี้ว่า
อืม
ทางกลับบ้านเนี่ย บ้านนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยว แล้วก็มืด ไม่มีรถ แล้วก็ทาง คือเป็นช่วงที่เหมือนกำลังพัฒนาช่วงนั้น
อืม feel แบบว่าบ้านนอกไม่ไม่ค่อยมีแสงไฟแบบมืดๆเลย
ใช่ ใช่กำลังจะจะทำถนนและอะไรเงี้ย หรือเหมือนมีดวงไฟก็จะมีแค่ดวงเดียว เพราะว่าเป็นทางแบบเป็นป่าอะไรเงี้ย แล้วทางที่เรากลับเนี่ยก็จะเหมือนมีเหวลงไปด้วย เพราะว่าเหมือนบ้านนอกเขาก็จะขุดบ่อขุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางด้านฝั่งถนนเนี่ยก็ ก็จะเหมือนจะเป็นเหวลงไป คือทางบ้านเราจะมีอุบัติเหตุบ่อย บ่อยครั้งที่จะมีอุบัติเหตุแล้วก็มีคนเสียชีวิต
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คือ อ่า วันนั้นเราก็ปาร์ตี้กันเสร็จสรรพแล้ว เราก็
กลับบ้าน
ขับรถใช่ ขับรถกลับกับ
อืม
กับแฟน ตอนนั้นมีแฟนนะคะ ก็ขับกันมาสองคัน เรามากันทั้งหมดสี่คนเนาะ คือตัวสาเองเนี่ยขับรถเนี่ยมาด้านหน้านะคะ มากับเพื่อน สาเป็นคนขับ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงซ้อนท้ายคนนึง
อืมอืมค่ะ
แล้วก็แฟนกับเพื่อนอีกคนนึงเขาก็จะขับตามหลังมา <coughs> แล้วเราขับมาได้ครึ่งทางแหละที่จะถึงบ้าน เอ่อ เราไม่รู้ว่าด้วยความที่เราเมาด้วยไหมนะแต่เราเรารู้ว่าแต่เราคิดว่าตอนนั้นเรามีสติครบถ้วน
อืม
<coughs> ไม่ได้เมาหรือว่าพร่ามัวอะไรเพราะว่าเราขับรถคือแบบ
อืม
เรารู้ว่าคือคือสาจะเป็นคนที่กินเราจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเมาหรือไม่เมาอะไรเงี้ยคือแบบจะรู้ว่า limit ตัวเองว่าจะต้องเป็นระดับไหนเพราะเราต้องขับรถกลับบ้านใช่ไหมคือขับรถอยู่แล้วเหมือนตาเราเนี่ยไปเห็นแสงไฟ
มันแสงไฟยังไงใหญ่ปะ
แสงไฟเหมือนแสงแสงไฟรถยนต์เออแบบ
อืม สองดวงเลยเหรอ
ใช่รถยนต์มีกี่ดวงอะรถยนต์จะมีกี่ดวงแม่รถยนต์ก็มีสองดวงอย่างเงี้ย
อืม
บีบบีบ <laughs> ไม่คือเราเห็นเราเห็นแสงไฟเว้ย
อืม
เป็นไฟรถยนต์แล้วเหมือนกำลังจะพุ่งมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของเรา
อืม อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
อ่า
แล้วจังหวะนั้นพอเราเห็นเนี่ยคือมันใกล้แล้วแหละเออเราก็เลยจะหักหลบเว้ยแต่ถ้าหักหลบไปทางซ้ายเนี่ย
เป็นเหว
เป็นเหว
อืม
อ่าฮะก็อย่างที่บอกมันจะมีเหวกับเขาใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้ไปคือถ้าหักซ้ายมันจะเป็นเหวเราก็จะตกไปข้างล่าง
อืม
แต่หักขวาเราก็จะโดนเขาชนถูกไหม
อืม
ตอนนั้นก็เลยทำตัวไม่ถูก
อืมเหมือนต้องเลือกอะเนาะ
ใช่เราก็เลยหักขวาเว้ย
อืมก็
แต่เออลืมไป
หักขวาก็เลือกเลือกที่จะว่าจะโดนชน
โดนชนก็ได้ไม่รู้ว่าแม่งตายไหมหรืออาจจะล้มหรือมันจะเบรกทันอะไรเงี้ยแต่ท้าความอย่างนี้ก่อนก่อนที่เราจะหักขวาเนี่ยเราได้ยินเสียงเพื่อนเราร้องไห้เออแต่เราไม่รู้ว่ามันร้องเพราะอะไรคือตอนนั้นสติเราอะจดจ่ออยู่ที่รถ
เออเออ อ่าฮะ อืม อืมอืม อืม
แต่เราได้ยินเพื่อนเราร้อง
อืม
แล้วเราก็หักขวาไปแล้วเราก็อยู่กลางถนนเลยพอตอนเราขี่เราเราขี่มาริมข้างซ้ายเราหลีเนี่ยนะเราหลีเราขี่มาริมข้างซ้ายแต่พอเราหักปุ๊บหักขวาไปเนี่ยก็คืออยู่ตรงกลางถนน
อืม
เราพอหักปุ๊บเราก็จอดแล้วเราก็หลับตาเว้ยอย่างนี้
อืม
ซึ่ง
คือตอนนั้นพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมที่จะโดนชนแล้วเออ
ใช่พร้อมชนเลยชนเลยถ้ากระเด็นก็ตายเลยก็ไม่ยอมเออฉัน
แบบตัดสินใจเลือกแล้วเออ
ก็คิดว่าเออแม่งอย่างน้อยถ้ามันดวงดีจริงกูจะไม่โดนรถชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอแบบ
แต่ถ้าลงเหวก็คือเลือกอะไรไม่ได้นี่คือตายสถานเดียวเลยเพราะว่าเหวลึกเนาะอืม
ใช่ฉันก็ตาย ฉันก็ตุยใช่ แล้วฉันก็เลยหัก
อืม
เออไปแบบอยู่ตรงกลางแล้วก็สตันไปแป๊บนึงอ้าว
โอ้ย
<laughs> ทุกคนภาพมันร่วงอีกแล้ว
อันนี้คือไม่ได้เตรียมกันนะอยู่ๆก็ร่วงแบบอยู่ตั้งนานอ่ะ
เออ background ก็คือเพื่อนก็ร้องไห้
อืม
แล้วพอเราหักหลบไปอย่างเงี้ยเราก็เลยหยุดนิ่งสักพักนึงแล้วพอเราแบบเหมือนว่าเอ้ยมันจริงๆแล้วมันควรจะต้องถ้าสมมติมันจะชนอ่ะมันต้องชนแล้วดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 ต้องชนไปแล้ว
เราก็เลยเงยหน้าขึ้นมาคือเราก็มองไปที่ถนนคือมันก็ว่างเปล่า
ไม่มีอะไร
ใช่ว่างเปล่าไม่มีอะไร
มีแต่แสงไฟที่กำลังพุ่งมา
ใช่แต่ว่าพอมองไปก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม อืม
แล้วเพื่อนเราก็ร้องไห้
อืมร้องไห้ไง
เรา เรา ชอบเลยนะเราเลยเราก็เลยถามว่าเออ
อืม
ร้องไห้ทำไม นางก็บอกว่ามึง ตอนที่มึงหักหลบมากูเห็นมึงชนคน
อืม
คือมึงกำลังจะชนคนใช่ กำลังแบบแล้วกูอะเลยร้องกูเห็นเขายืนเฉยๆ
อืม
แล้วมึงอะหักแล้วก็ชนเขาเลย
อืม
มันก็ซบอยู่ที่หลังว่าแบบเนี่ยนี่สมมติว่าเป็นหลังเราใช่ไหมมันก็ซบอย่างเงี้ย
อืม อืมแบบไม่กล้ามองอะเนาะกลัว
แล้วก็ร้องใช่ใช่ แล้วเราพอแล้วพอเราคุยกับเพื่อนเสร็จแฟนเราก็ขี่ตามหลังมามันก็มาจอดมันก็ด่ามันก็ถามว่า ทำไมขี่รถแบบนี้เป็นอะไรถ้ามีรถขึ้นมาจะทำยังไงถ้าโดนรถชน
อืม
กูด้วยความที่แบบโมโหไงแบบมึงมึงไม่เห็นรถเลยไงว่ามันจะชนกูเนี่ยกูเลยหักหลบรถอย่างเงี้ย
อืม อ่ะสรุปว่าแฟนตัวเองไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นว่า
สรุปว่าเออใช่
มีรถ
ใช่สรุปว่าแฟนเราไม่เห็นว่ามีมีรถตามมาแล้วแฟนก็บ่นแฟนก็ด่าเราเพราะว่าคิดว่าเราอ่ะแบบขับรถแบบ
อืม
ไม่ระวังแบบว่าถ้าสมมติว่ามันมีรถสวนมาจริงๆอย่างเงี้ยโดนชนนะเพราะเราอยู่กลางถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แล้วพอเราพูดอย่างนั้นแล้วเราเราก็เลยร้องไห้เลยเว้ยน้ำตาไหลมาเองแล้วแฟนก็เลยแบบ
อืม
งั้นหักหลบเข้าริมก่อนแฟนเราก็บอกว่าหักหลบเข้าริมก่อนเออเราก็เลี้ยวเข้าริมแล้วตั้งสติได้แป๊บนึงแฟนบอกว่ายังไม่ต้องพูดอะไร
อืม อืม
ขับ ขับรถกลับบ้าน
อืม
แฟนเราก็บอกขับรถกลับบ้านเออนั่นแหละเราก็เออขับรถกลับแล้วพอวันรุ่งขึ้นเราก็เล่าให้เราเราก็เล่าให้แฟนฟังว่าเออเนี่ยไม่ใช่วันรุ่งขึ้นสิหลังจากกลับไปปุ๊บเราส่งเพื่อนเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยเรากลับไปเราก็คุยกับแฟนใช่แล้วก็แบบว่าเออเนี่ยเธอเราเจอแบบนี้นะเราเห็นเป็นแบบ
อืม อืม คุยกันอืม อ่ะ
เราเห็นเป็น เป็นดวงไฟรถกำลังจะพุ่งชนเข้ามาที่เรา
อืม
แล้วเราอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้เมาเราเราไม่ได้ตั้งใจจะหักหลบจริงๆเราขับมาปกติแต่เราเห็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเรากลัวโดนชนเราก็เลยหักหลบ
อืม
แล้ว เพื่อนร้องไห้เพราะว่ามันบอกว่าเราอ่ะหักหลบไปแล้วเราชนผู้หญิงคนนึงที่ยืนอยู่ ริมข้างทางแล้วมันตกใจมันก็เลยร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เล่าให้เขาฟัง
อืม
ซึ่งซึ่ง ตรงนั้นน่ะ พอเรามานึกอีกทีอ่ะตรงนั้นน่ะมันเป็นวัดพอดี
อืม อ๋ออืมหลอนเลย
เออเป็นวัดทางที่เราผ่านอ่ะใช่มันเป็นวัดเออแล้วเราก็คิดว่าเอองั้นคงจะเป็นแบบ วินเป็นผีหรือวิญญาณหรืออะไรสักอย่างแล้วแหละที่แบบว่ามันมาทำให้เราถ้าสมมติว่าถ้าเรามองในแบบแง่คนโบราณอ่ะเขาเอา
วิญญาณ อืม ฟีลประมาณตัวตายตัวแทนใช่ไหม
ตัวแทนเออประมาณนั้นแต่คือ
อืม
คือแฟนเราก็คือขับรถมาด้วยไงเขาก็เห็นแบบเขาก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
หลายๆคนจะถามว่าแล้วทำไมมึงไม่ให้เพื่อนแฟนมาขับคือ เพื่อนแฟนก็ เมาไงแล้วมีสติครบเราก็เลยต้องขับถูกไหมคะ
อืมอืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกขนลุกมากเพราะว่า เราคิดว่าเราสติเต็มร้อยอ่ะซึ่งซึ่งซึ่งแบบไม่ได้คิดว่าตาพร่ามัวหรือเมาอะไรแน่นอนเพราะเราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นเราแค่กลับดึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วซึ่งเพื่อนก็ยังจำจำจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดีแล้วก็ยังแบบ ยังยังยังหลอนอยู่ทุกวันเนี้ยเออเรายังจำเหตุการณ์นั้นได้เพราะเราเจอกันโดยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังหลอนอยู่ถึงทุกวันนี้อะเนาะอืม อืม อืมนี่ถ้าบอกตรงๆเลยค่ะว่าถ้าเจองั้นก็หลอนเหมือนกันจริง
ใช่ซึ่งเราเราเราตกใจเพราะเราไม่เห็นเป็นตัวคนไงแต่ซึ่งเพื่อนเราเห็นตัวคนแต่เราเห็นเป็นแค่ดวงไฟรถอะคิดเอานะถ้าสมมติเราเห็นคนอะ
อืม อืม
เออจะทำยังไง
อืมแล้วเราจะกล้าชนเขาเหรอเออแต่นี่ดีเห็นว่าเป็นดวงไฟก็เลยวัดดวงกันเออ
เออใช่ไง เออวัดดวงเลยหักหลบ
ฝั่งนี้ก็เหวฝั่งนี้ก็รถ
อืมใช่
อืมเหมือนต้องเลือก
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะสำหรับความหลอนวันนี้นะคะก็ต้องขอจบลงแค่นี้นะคะก่อนจะจากกันนะคะอยากให้คุณสาฝากผลงานไว้ให้ทุกคนได้รับชม
ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ ขออนุญาตฝากช่องเอ้ยขออนุญาตฝากรายการนะคะ Reaction ดาบพิฆาตอสูรนะคะตอนนี้ทำไปแล้วทั้งหมดหนึ่ง
อืม
อี พี เยอะป่ะ
<laughs> เยอะอยู่นะ
เป็นรายการที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะแล้วก็กำลังจะลง
ใช่
อี พี สองเร็วๆนี้นะคะก็
ใช่ ในช่องไหนบอกก่อนช่องไหนก็ช่องเดียวกันช่องนี้เลย
ช่องเดียวกันค่ะ Sky Media Production นะคะแต่ว่า
ค่ะ
อยู่คนละช่วงค่ะแล้วก็จะไม่มา
อยู่คนละช่วงสามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะ
แล้วก็จะไม่มาเป็นแขกรับเชิญรายการมาอีกแล้วนะคะเพราะว่าไม่มี
ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะ
<laughs> ค่ะยังไงก็ขอฝากรายการของพวกเราด้วยนะคะเป็นน้องใหม่นะคะในช่อง Sky Media Production นะคะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะหรือต้องการเที่ยวแบบบรรยากาศดีๆนะคะก็ขอแนะนำที่ทุ่งรุ่งอรุณณเขาจานนะคะเรียกได้ว่าที่นี่ดอกทานตะวันกำลังบานสะพรั่งกันเลยทีเดียวนะคะ
รุ่งอรุณนะคะ ค่ะ
ค่ะสามารถติดติดตามได้ที่แฟนเพจนี้เลยนะคะข้างบนค่ะ
นิ่ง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 เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะกับธรรมชาติดอกไม้สีเหลืองอร่ามนะคะที่นี่คิดว่าตอบโจทย์สำหรับทุกคนแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณสามากนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะและก็ถึงเวลาที่ต้องจากกันอีกแล้วค่ะสำหรับรายการหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ หมุนอยู่เลย
อี พี ที่สามนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องดิฉันจีน่าคุณ
และ L นะคะคุณสาค่ะ
เอา ไม่ใช่คุณสาแล้วเหรอ <laughs> อ่ะก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
บ๊าย่บาย